เริ่มต้นทำ headstand นะคะ นั่งคุกเข่า ประสานมือค่ะ แล้ววางไว้ตรงแนวกลาง ระหว่างซ้ายขวา วางศอกไม่กางศอกออกค่ะ วางศีรษะ โดยให้กลางศีรษะลงบนพื้นนะคะ แล้วมือทั้งสองข้างที่ประสานกันให้ประคองท้ายทอยไว้ เหยียดขาสองข้างขึ้นเป็นแนวตรงค่ะ เข่าไม่งอ แล้วค่อยๆเดินเข้าหาหน้าตัวเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพด้านข้างนะคะ เวลาลงมาจาก headstand ให้กำมือสอง สองข้างแล้วเอาหน้าผากมาวางไว้พักค่ะ เพื่อปรับการไหลเวียนของโลหิตนะคะ ดูภาพด้านข้างกันค่ะ นั่งคุกเข่า ประสานมือ ศอกไม่กว้างเกินไป วางกลางกระหม่อมศีรษะลงบนพื้นประคองด้านหลังศีรษะ แล้วค่อยๆเดินเข้าหาตัว จนรู้สึกว่าขามันลอยค่ะ Half headstand ให้พับขา ถ้าจะเหยียดขาค่อยๆหา balance ให้ตัวเอง แล้วเหยียดขาขึ้นช้าๆ ค่อยๆหาสมดุลให้ตัวเองค่ะ หายใจเบาๆ เหยียดขาไปแล้ว relax เวลาลงมาให้ค่อยๆลงทีละข้างค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ Counter Pose กำมือสองข้างซ้อนกันแล้ววางหน้าผาก